นี่คือโจทย์ครับเขาให้เราหาค่า y นะครับ เดี๋ยวครูจะลอกโจทย์มาก่อน แล้วก็จะพาทำทีละขั้นตอนนะครับ ให้เราเอานี่ครับลบ7นะครับลบ7คูณอยู่กับ2ลบ y ให้เราเอาลบ7คูณเข้าไปในวงเล็บก่อนนะครับผมลบ7คูณ2ก็ได้ลบ14นะครับลบ7คูณลบ y ก็ได้บวก 7y ครับผม ลบคูณลบได้บวกนะครับ อันนี้เอามาเหมือนเดิมครับผม อันนี้เอามาเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็เป็น 4y ฝั่งนี้ก็เป็น 3y บวก 2 ทีนี้เราก็จะทำการย้ายข้างนะครับ เอาตัวเลขไปไว้ด้วยกันนะครับ อันนี้ลบ14ย้ายมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นบวก 14 ส่วน 3y ย้ายมาฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็นลบ 3y เดี๋ยวครูจะเขียนใหม่ให้ดูนะครับ ได้เป็น 4y บวก 7y ลบ 3y เท่ากับ2บวก14นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ทีละส่วนละส่วนเลยนะครับผม 4y ก็คืออันนี้ครับ เอามาเหมือนเดิมครับ ส่วนนี้ก็คือบวก 7y ครับนี่ครับ อันนี้คือลบ 3y ลบ 3y มาจาก 3y ตัวนี้นะครับ ย้ายมาครับเป็นลบ 3y ครับ ก็คือตรงนี้ครับ ส่วน 2 ก็คือตรงนี้ บวก 14 มาจากลบ 14 ฝั่งนี้ครับ ย้ายมานี่เป็นบวก 14 นะครับ ก็คือเอามาไว้ตรงนี้ ทีนี้เราก็ทำการรวมกันได้เลยครับผม เดี๋ยวครูจะทำให้ดูทีละตัวนะครับ 4y บวก 7y ได้ 11y ครับ4บวก7ได้ 11 นั่นเองครับ ทีนี้เราก็ 11y เนี่ยมาลบกับ 3y 11y ลบ 3y ก็จะได้ 8y คือ 11ลบ3ได้ 8 นั่นเองครับผม ฝั่งนี้ก็เป็น2บวก14 ก็เป็น 16 เดี๋ยวครูจะเขียนใหม่ให้ดูนะครับ จะได้ 8y เท่ากับ 16 นั่นเองครับ ทีนี้เราต้องการหา y ตัวเดียว นี่ครับ 8 คูณอยู่กับ y ย้ายไปฝั่งนู้นเป็นหารนะครับ เราก็จะได้ y เท่ากับ 16 หาร 8 16 หาร 8 เท่ากับ 2 ครับ เพราะฉะนั้น y เท่ากับ 2 ครับ ข้อนี้ตอบ 2 นะครับ โอเคนะครับ